ถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้ครับ
นี่นี่
นี่
นี่นะครับอาจารย์
ครับ
สังเกตดูว่าเราฉีดพ่นจุลินทรีย์เพื่อไปย่อยสลายตอฟางอะไรก่อน
อ่า อ่าครับครับ
นี่เพิ่งฉีดเมื่อวานนี้นะครับ
เออครับผมครับ
ครับ
แล้วมันจะปรับดินไอ้พวกนี้จะย่อยสลายลงไป
ไอ้นี้จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยครับ
กลายเป็นปุ๋ย อันนี้ที่ที่อาจารย์โจบอกว่าปุ๋ยฟรีคืออันนี้นะ
ครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย
คือซังข้าวฟางข้าวอย่าไปเผา
ใช่ อย่าไปเผาครับ
อ่าแล้วทีนี้ไอ้ข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยมันจะยังไงครับ แก้ปัญหาได้ไหม
ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งที่มันร่วงลงไปอยู่แล้วเนี่ยเราใช้จุลินทรีย์แบบเข้มข้น
ครับ อืม
ลงไปนะครับ
ครับ
เมล็ดมันก็ฝ่อครับ
โอ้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 
ครับคือเมล็ดหญ้าเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งมือหรือเมล็ดข้าวที่มันร่วงลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
มันก็ฝ่อลงไป
มันฝ่อครับ
ฝ่อแล้วเสร็จแล้วมันก็กลายมาเป็น
มันก็ไม่งอก
กลายมาเป็นที่ย่อยสลายกลายมาเป็นอาหารของพืช
ใช่ครับ ครับ
เป็นธาตุอาหารของพืช
ครับ
ที่เราบอกว่าปุ๋ยฟรีคืออันนี้
อันนี้ครับ
ยิ่งใหญ่ที่เป็นพระเอกนั่นก็คือจุลินทรีย์
ใช่ครับ
คุณภาพจุลินทรีย์ตรงนี้
ครับ คือจุลินทรีย์ของเราเนี่ยคือเข้าไปใน น้ำโคลนน้ำตมที่เราตีไว้เนี่ย
ครับ
จะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ
อืมอืม
ที่ตกค้างอยู่ไม่ว่า ซากพืชซากสัตว์พวก
ครับ
พวกเศษฟางข้าว หรือแม้กระทั่งว่า เอ็น พี เค ที่ตกค้างอยู่
ครับ
ปุ๋ยที่ตกค้างอยู่